ค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบพนักงานวิทยุเกษียณ ว่ายังจำรหัสมอร์สแล้วก็ยังมีสมาธิดีไหมนะ ไม่ต้องเขียนนะคำสั้น ฟังนะคะ
กล้วยทอด
<laughs> เก่งมาก อืม ไปแล้วนะ
อืม อีกทีนึงนะ งงไอ้ไม่ไอ้นั้น
<laughs> ได้ได้ได้ไม่เป็นไรค่ะ
มัน
อีกทีหนึ่งอ่ะ
อืม รองเท้าแตะ
<laughs> เก่งมากหักหนึ่งคะแนน <laughs> เอาละ
เอาไปชนนินชู
ดูสิคำนี้ ดูว่าพ่อจะตอบยังไงนะ
วันศุกร์
สะกดยังไง
หืม
สะกดยังไงวันศุกร์ที่ที่ฟังไปเมื่อกี้อ่ะ
ขอไข่ตัวเดียว ไม่ใช่ศุกร์ศุกร์สสระลาไม่มี
อ่า เขียนว่าวัน
วันศุกร์สสอเสือแต่ขอไข่เฉยๆไม่ใช่เขียนถูกต้องนะแก
ถูกต้อง <laughs> ไม่ใช่พ่อไง
เขียนเขียนเออแกจะลงเพราะว่า
ใช่
ทดสอบ
ถูกต้องเก่งมาก แม่ให้กี่คะแนน
ให้สิบคะแนน
เพราะว่าไอ้อะไรวะวัน
ให้สิบเลยเหรอ
วันศุกร์อะไรมันขอเขียนอย่างนี้ว่าแกล้งพ่อเนี่ยว่าจะดูว่าพ่อรับ ได้ไหม
<laughs> อันนี้จะแกล้งพ่ออีกแล้วนะ <laughs> อ่า พร้อมนะ อุ้ย พิมพ์ผิด อ่า อุ้ย ตรงนี้ต้องต้องน่าเป็นตัว
พิมพ์ผิดพ่อก็รับตามผิดได้
เหรอ อ่าพิมพ์ผิดก็ได้
อืมก็เหมือนวันศุกร์แกเมื่อกี้
<laughs>
ก็อย่างอู้
<laughs> ภาษาใต้เคยเคยเคยเล่นส่งกับเพื่อนไหม
ได้พี่ไม่ว่าแกจะเคาะอะไรมามัน
ได้
ได้แกแกแก
ก็ได้หมดนั่นแหละ
<laughs>
ลองถึงหนึ่งโกรนดูดิ
อีอืมพอได้อยู่แล้วเหรอโอ้ยพนักงาน
โอ้ยแก
วิทยุ โอเคดีมากเก่งมากค่ะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะ พร้อมอุ้ยทำไมมันขึ้นมาอย่างเงี้ยมันชอบขึ้นไอ้ เพราะอะไร
ตัวใหญ่มันขึ้นเลย
ไอ้เอาลบออกมันจะเป็นคำไหมอ่ะไม่รู้เดี๋ยวลบออกแล้วกันชาร์ปนี้
อืม
อ่ะลองฟังดูนะ
อืม
อ๋อลูกพิมพ์ผิดนี่หว่า โอ้พิมพ์ผิดยาเลยเดี๋ยวเออ
อะไรยักษ์อะไร
ถ้า อ่ะฟังก็ได้เออ
ยักษ์ไก่ไล่ยักษ์เล็ก
ถูกต้อง
<laughs>
<laughs> ขนาดอันนี้พิมพ์ผิดไหมพิมพ์ผิดนะเพราะลูกเอาออกไปไงตอน
ผิด เออ รู้เลยพ่อรู้ว่าผิด
นั่นแหละ <laughs> เก่งมากแม่ให้กี่คะแนน ให้สิบอยู่ไอ้ยา <laughs> เก่งมากคำนี้
ไม่ค่อยได้ยินของคนขับไป
อ๋อไม่ค่อยได้ยินเหรออ่ะไปแล้วนะ
น่าเอ็นดู
อ่าถูกต้อง
ตัวอย่างนะ
<laughs> ยากเหรอ
พอไม้ไม้ไต่คูมันจะยาก
อ๋อไม่แต่คุยยากโอเคเก่งมากค่ะ
อืมมันเป็นเลขแปด
<laughs> ลองดูภาษาอังกฤษนะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะ ได้ไหม เห็นพ่อบอกว่ามันมันไม่เข้ารหัสเอ้าไม่เป็นไรลองดู
มันมี พี พี วาย ข้างหลัง
อืมคำแรกฟังไม่ทันเหรอเอาใหม่ไหมอ่าอีกรอบนึงค่ะ
ฟัง เออได้ทำไม Happy
ถูกต้อง อ้าว ก็ถูกแล้วไง ก็เราพิมพ์อย่างนี้แหละแล้วพ่อก็ได้
อ่า ก็ได้แต่ให้เคาะมายังไงก็ได้แต่ว่าเวลาส่งเป็นข่าวถ้าเป็นข่าวรายการมันจะเป็นคำเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวมา
ไม่เข้าใจเท่าไหร่ อืม
อืมมันไม่ได้เคาะเป็นว่าเออวันนี้เกิดไอ้นั่นเกิดไอ้นี้
ค่ะ อ๋อ เป็นคำอย่างนี้คำอย่างนี้ได้ใช่ไหม
เออเป็นคำสมมติว่าเออ A B R C อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็อันนั้นเป็นคำพูดนะ
ไอ้อันนี้มันกับพวกก็ก็ก็รับได้
ก็รับได้ใช่ไหม
อืมรับได้
อ๋อ เอาอีกสักคำหนึ่งนะ เดี๋ยวปิดวิดีโอก่อน
เคาะเร็วนะเนี่ย
<laughs> เร็วใช่ไหม ยัง
อืมแปดคำต่อนาที
อืม โอเค
ประมาณ ไม่ทันเอาใหม่
ไม่ทันเอาใหม่
เลิกก่อนตอนนี้
<laughs>
Love you.
เก่งมาก <laughs>